ความสุขของเองคือการแต่งหน้า ความสุขของข้าคือการแต่งรถ by โอมนครลุง
Girl ไม่จำเป็นว่าเธอต้องสวยเลิศเลอ No matter what you're wearing ขอแค่เพียงได้เจอ Girl I done been around the whole wide world และต่อให้หาให้ตายมันก็ยังหาไม่
เคว้งคว้างล่องลอยในทะเล ที่มองไม่เห็นฝั่งไม่รู้จะจบลงเมื่อไหร แล้ววันพรุ่งนี้เธอเจอสิ่งไหน
มีแต่เรื่องเสียตังค์ มีแต่เรื่องใช้ตังค์แล้วรถมึงเนี่ยนะ
ก็จริงอยู่ รถมันมีแต่เรื่องเสียตังค์ แต่รถมันก็ไม่เคยทำให้เสียใจนะ
แบงค์เขียวแบงค์ม่วงและแบงค์แดงแต่กูชอบที่สุดคือแบงค์เทาอากดถูกกูจะเอา
มึงจะเป็นแบบกูแต่มึงเป็นไม่ได้ มึงก็รู้เนี่ยว่ามันไม่ง่ายทำให้ดูแต่มึงทำไม่ได้พอมึงรู้เนี่ยว่ามันไม่ง่ายแล้วมึงจะเอาอะไรกับกูอีกทำอะไรกับกูผิดมึงก็ทำในแบบของมึงดิ
สิ่งที่ทำอย่างแรกนะกูหยิบเงินขึ้นมาแล้วกูก็นับกูกับเพื่อนมันหิวกันจัดไอ้สัตว์หาเงินกันแบบไม่พักกูเคยบอกไปแล้วว่าคนที่มันไม่จริงพวกกูไม่นับความสัมพันธ์ปลอมๆที่พวกมึงให้